จันทบุรีเตรียมพร้อมสำหรับการจัดงานประกวดพระเครื่องบูชา เพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการสะสมพระเครื่องนะคะ มีเวทีในการประกวดอย่างเป็นทางการค่ะ ที่ลานคลังสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี ได้มีการจัดตั้งพื้นที่สำหรับการประกวดพระเครื่อง ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ สิบ แล้วที่มีการจัดแข่งขันประกวดขึ้นอย่างเป็นทางการ นำโดยนายเฉลิมพลศักดิ์คำ นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง ที่ได้เป็นประธานในการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อสำหรับที่พี่น้องชาวจังหวัดจันทบุรี ให้ได้มีเวทีในการประกวดโดยกำหนดงานจะมีขึ้นจำนวน สอง วัน เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สอง พฤษภาคม เวลา ห้านาฬิกาไปจนถึง สิบสองนาฬิกา ซึ่งที่ลานคลังสินค้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จะมีการเปิดตลาดเพื่อให้ได้มีการซื้อขายพระเครื่อง ต่อด้วยช่วงเย็นของวันเสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่ห้องทับทิมสยาม สำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จะมีกำหนดจัดงานเลี้ยงต้อนรับคณะกรรมการสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยด้วย ส่วนในวันอาทิตย์ที่ สาม พฤษภาคมนี้เวลา สิบนาฬิกา ก็จะมีกำหนดพิธีเปิดการประกวดพระเครื่องระดับประเทศครั้งที่ สิบ โดยนายธนพลกิจการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี จะเป็นประธานกล่าวเปิดงานในวันดังกล่าวด้วย ทั้งนี้นายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างในฐานะแม่งาน วันนี้ก็ได้เตรียมความพร้อมสถานที่ทั้งเวทีพิธีเปิดงาน รวมทั้งจัดตั้งโต๊ะพระเครื่องจำนวนหลายร้อยโต๊ะเพื่อให้ทุกคนสามารถขอเช่าโต๊ะในราคาตัวละ สามร้อย บาท เอาไว้สำหรับให้เช่าพระเครื่องได้อีกด้วย
ครับก็วันนี้นะครับอย่างที่เห็นนะฮะที่ลานขนถ่ายสินค้าอบจนะครับเราก็กำลังเตรียมการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้จัดเวทีนะครับเพื่อที่จะเริ่มเตรียมประกวดพระเครื่องในวันที่สามวันอาทิตย์ที่สามนะฮะปีนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับวัตถุประสงค์ที่จัดงานก็คือรายได้จากการประกวดพระเครื่องเนี่ยครับรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะให้โรงเรียนบ้านแก้วนะครับเอาไว้ทำสระว่ายน้ำนะฮะเพื่อที่จะให้นักเรียนในบ้านแก้วเนี่ยได้ไว้หัดว่ายน้ำเวลาเกิดอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะเด็กที่ในเขตเทศบาลเมืองท่าช้างเนี่ย จมน้ำตายทุกครั้งนะครับครั้งหนึ่งคนสองคนนะครับทางผมนะครับแล้วก็ทางผอ.โรงเรียนบ้านแก้วเนี่ยก็ เล็งเห็นนะครับความสำคัญของสระว่ายน้ำก็เลยได้ขอท่านประธานชมรมประธาน รองนายกสมาคมพระเครื่องนะฮะ อาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะฮะว่าเราขอจัดงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดจันทบุรีซ้ำสองอีกครั้งหนึ่งซึ่งท่านท่านอาจารย์ต้อยก็อนุญาตนะฮะให้จัดงานอีกครั้งหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยจังหวัดหนึ่งเนี่ยจะจัดได้ปีละครั้งนะในปีนี้เราจัดสองครั้งแล้วครับผมเพื่อที่จะนำเงินมาให้กับโรงเรียนบ้านแก้วเพื่อสร้างสระว่ายน้ำ
กระแสคนที่เล่นพระเครื่องเนี้ย
ก็ดีครับก็ตอบรับดีนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดจันทบุรีหรือว่าใกล้เคียงนะครับถ้าท่านมีพระนะครับก็นำมาส่งเข้าประกวดได้อย่างน้อยๆท่านพระที่ท่านห้อยอยู่ท่านเก็บรักษาไว้อยู่เนี่ยนะครับเป็น สะสมไว้อยู่เนี่ยท่านก็จะได้รู้เลยว่าพระที่ท่านสะสมไว้ที่ท่านห้อยคออยู่เนี่ยเป็นพระแท้หรือพระเก๊นะครับนะครับมามาส่งประกวดถ้ารับประกวดก็ แท้แน่นะครับถ้าเขาไม่รับประกวดก็ส่งคืนก็ เก๊นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการมาเช็คพระเครื่อง ที่เราห้อยอยู่หรือว่าที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยให้แน่ชัดว่าที่เราเก็บไว้เนี่ย แท้หรือไม่แท้นะครับบางคนเก็บไว้สิบปีนะฮะไม่รู้นะครับเช่ามา เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมารู้อีกทีนึง พระที่กวดได้รางวัลที่หนึ่งก็จะได้เหรียญ เจริญพรนะฮะท่านพ่อมนัสท่านพ่อมนัสนะครับมันตัดชโตนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับ แจกทุกทุกรุ่นนะฮะหมายถึงว่าพระองค์ไหนที่ประกวดได้ที่หนึ่งเราก็จะมอบเหรียญให้หนึ่งเหรียญนะครับ